ก็เลยใช้น้ำอุ่นนะ นี่เป็นการเตรียมความพร้อมนะ ส่วนในตู้เลี้ยงเนี่ยเราก็จะ ขยับเวลาในการเปิดไฟนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ เตรียมตัวกันยังไงบ้างนะสองก้อนเงินก้อนทองเนี่ยเตรียมตัวเยอะเลยนะครับ พอน้ำเริ่มเย็นนะ แล้วก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับน้องเต่าของเราเนี่ยเริ่มมีแดดมานะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ผมอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ แล้วก็อ่างน้ำนะ ยังไม่เห็นก้อนเงินก้อนทองใช่ไหม ก็วันนี้มาเตรียมน้ำนะครับผมเพื่อ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนเนาะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ แดดไม่มีนะครับ อันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นปกตินะครับผม ก็เป็นน้ำที่เราเตรียมไว้แหละ ไม่ใช่น้ำเย็นหรอกน้ำปกตินะครับ ส่วนอันนี้คือน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนนะ เราก็จะมาผสมน้ำนะ ให้ น้องเต่าของเรานะครับ โดยการใช้น้ำอุ่นนะ ควันขึ้น เริ่ม ยังร้อนๆอยู่นะ เดี๋ยวคนให้น้ำมัน โอเคครับ น้ำเริ่มอุ่นแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาน้องมานะครับ เอาละครับ ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ 2ก้อนเงินก้อนทองนะ ก้อนเงินตัวเล็กก้อนทองตัวใหญ่นะครับผม นี่น้ำอุ่นเลย นี่น้ำอุ่นให้ โอ้โห เรายังอยาก แม่อยากแช่เลย น้ำอุ่นมาก น่าจะสบายตัวนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ก็ต้อง ระวังเรื่องความชื้นเนาะ ความชื้นนะครับ ความเย็นนะ อุณหภูมินั่นแหละ ที่เราต้องระวังนะ ตอนนี้ผมก็ไม่สบายนะครับ ตอนนี้เป็นหวัดนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆไปบ้างนะครับ เพราะว่าเจ็บคอนะ ขนาดเรายังป่วยเลยนะครับ เพราะช่วงนี้พายุก็เข้าเนาะ แดดก็ไม่มีนะครับ ฝนก็ตกทั้งวันนะ น้องเต่าของเราก็อาจจะป่วยได้นะครับ อาจจะเป็นหวัดได้นะ ก็เลยใช้น้ำอุ่นนะ นี่เป็นการเตรียมความพร้อมนะ ส่วนในตู้เลี้ยงเนี่ยเราก็จะ ขยับเวลาในการเปิดไฟนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเย็นเกินไปเนาะในตู้เนี่ย เพราะตอนนี้รู้สึกว่าในตู้ผมเนี่ยขนาดใช้ไฟ 80 วัตต์นะ ยังแค่อุ่นๆเองนะครับ ไม่ร้อนเลยอ่ะ เหมือนแค่อุ่นๆเองนะ แล้วก็เต่าของเราก็กิน อาหารน้อยลงนะครับ ก็เลยต้องขยับไฟนะ ตอนนี้เปิด2หลอดแล้วนะครับ ใช้ไฟ2หลอดนะ เพื่อ จะได้ให้มันอุณหภูมิได้เนาะ สองหลอดเนี่ยไม่ได้เปิดสองฝั่งในตู้นะครับ เปิดฝั่งเดียวเหมือนเดิมนะ แล้วก็ให้เขามีที่หลบนะครับ ไม่ได้เปิดร้อนเกินไปนะ แล้วเพื่อนๆนะครับ เตรียมตัวกันยังไงบ้างนะ ต่อก้อนเงินก้อนทองเนี่ย เตรียมตัวเยอะเลยนะครับ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวอากาศเย็นนะ จะอยู่ไม่ได้นะครับ ผมกลัวน้องจะเป็นอะไรไปนะ แต่ถ้าผ่านปีแรกไปได้นะ ฤดูหนาวเนี่ย ผมคิดว่าปีหน้าน่าจะสบายนะครับ เพราะว่าเขาโตแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นเต่าเด็กเนาะ ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะป่วยไปซะก่อนนะ อายุแค่6 7 8 เดือน 8 9 เดือนเนาะ ไม่ใช่6 7 เดือนนะ ลืมตลอดเลย ว่าเต่าเราเนี่ย8 9 เดือนแล้ว นี่ก็ตัวดูเทียบกับกำปั้นอีกนะครับ ตัวใหญ่กว่ากำปั้นอีกนะ มาที่แรกนี่แบบ โตเท่าฝาแบรนด์ได้อะ ฝาแบรนด์อะ เขียวๆนะครับ น่าจะตัวประมาณนั้นนะ2 นิ้วเองอะไรประมาณเนี้ย ดูครับ น้ำอุ่นเนี่ยฟินมาก กินน้ำเนาะ ไม่มีอาการดิ้นเลยอะ ไม่มีเลยครับว่าจะ ยุกยิกยุกยิกไปไหนนะ ดูก้อนเงินกินน้ำนะ นิ่งมากเลยเห็นไหม เหมือนสตาร์ฟไว้ ดูหัวจุ่มลงไปเลย ขออภัยครับ ตอนนี้ผมเป็นหวัดเนาะ เพื่อนๆก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นหวัดแบบผมนะ นี่เสียงเป็ดมากเลยครับผมเนี่ย มีฟองออกก้นแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราปล่อยไว้สักพักนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะอึไหมนะ เขาจะอึไหมกับน้ำอุ่นเนี่ยนะครับ หรือว่าจะแค่มากินเฉยๆนะ เดี๋ยวเรามาแอบดูเขาอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เริ่มอึกันแล้วนะครับ แล้วก็มีการเติมน้ำร้อนนะ เพื่อให้น้ำยังคงอุณหภูมิอุ่นอยู่นะครับ เพราะน้ำเริ่มเย็นนะ แล้วก็เป็นข่าวดีนะครับ สำหรับน้องเต่าของเราเนี่ยเริ่มมีแดดมานะ ตอนนี้ก้อนทองก็ อย่างที่เห็นนะครับ เริ่มเบ่งอึออกมากันแล้วนะครับผม เริ่มเบ่งอึนะแล้วก็สีขาวๆที่เห็นนะครับเป็นยูริกของน้องก้อนเงินนะครับ ออกมาเล็กน้อยนะไม่เป็นก้อนนะครับดูเลย ไม่เป็นก้อนเลยนะเป็นวุ้นๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมยุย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  ก็จากการปรับอาหารของเรานะครับ ลดปริมาณ สูตร B ลงนะ เน้นสูตร A เยอะๆนะครับ ก็ได้ผลนะ จากการลองมา จะ1อาทิตย์แล้ว สภาพก็ มียูริกน้อยลงนะครับน้อยลงจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะครับปกติเนี่ยอย่างที่เห็นนะออกมาแบบเป็นแพรใหญ่ๆเลยนะ เพราะว่าเราอัด สูตร B เยอะเกินไปนะครับ ก็เลยลดปริมาณลงเนาะ เป็นความผิดพลาดของเรานะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับน้องขับออกมาได้นะมันไม่ได้จับตัวเป็นก้อนนะถึงมันจะเยอะก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นก้อนนะครับ ไม่เหมือนกับว่าให้กินพวกผักนะถ้ากินผักเนี่ย ผักบุ้งจีนอะไรเงี้ย เป็นก้อนแน่นอนครับแข็งปังเลยไปดูคลิปแบบต้นๆได้นะไอ้พวกแบบ ช่วงแรกๆนะยังข้อมูลน้อยอ่ะ เพื่อนก็ไม่ค่อยบอกนะ เพื่อนผมเนี่ย กักข้อมูลนะครับเลี้ยงแล้วก็ไม่บอกข้อมูลนะกินไปเลยผักกินไปเลยนะอะไรเงี้ย มารู้ที่หลังเนี่ยมันแกล้งเรานะครับ แหมแกล้งเราแต่เต่าเราจะตายเอาหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ก้อนทองอึนะครับนี่ครับ อึออกมามีหญ้าด้วยนะ จะเห็นว่าอึไม่เป็นก้อนนะ ไอ้พวกมาหลังๆเนี่ยจะมีพวกหญ้านะโอ้โหดูเขาทำดูเขาทำเล็บก็ยาวดูเอาไปเหยียบหลังน้องนะ ไอ้ก้อนทองเนี่ย มันดื้อนะไอ้ทองมันดื้อนะ ดูความร้ายของมัน โอ้ย ระวังน้องเจ็บนั่นน่ะ นี่ยังไม่โดนหนังนะไปเหยียบขอบกระดองเฉยๆนะครับไม่โดนผิวหนังนะถ้าโดนเนี่ย ก้อนเงินจะหัวพรุบเข้าไปแล้ว ช่วงนี้ก็มีแมลงเยอะหน่อยนะครับ พอได้กลิ่นอึนะครับกลิ่นอึของเต่าก็เลยมานะที่แรกไม่มีเลย โอ้โหก้อนทองโอ้โหเนี่ยนี่ครับเบ่งเบ่งเบ่งครับ ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดฟองฟอดฟองฟอดเป็นไงครับผม แตกกระจุยหมดเลย นะครับกินหญ้าก็จะมาแบบนี้แหละ ก็มีคนถามว่า มีคำถามมาอีกแล้ว มีคนถามนะครับ ไปเจอคำถามนี้ในพันทิปนะครับผมเห็นคำถามนี้ในพันทิปนะครับ ไม่ใช่มีคนถามผมมานะ ก็ถามว่า เลี้ยงเต่าเนี่ยอึเหม็นไหมนะอึเหม็นไหม ผมตอบตรงนี้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงเต่าหรือว่าเลี้ยงอะไรนะครับ หมาแมวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะ เหม็นหมดแล้วครับ ขึ้นชื่อว่าอึนะครับ เหม็นอยู่แล้วครับ แต่นะ เรามีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ให้ไม่รบกวน บ้านข้างๆ หรือว่าห้องข้างๆ อะไรเงี้ย หรือว่าเพื่อนร่วมห้องอะไรเงี้ย เมทรูมเมทอะไรของแล้วแต่ท่านเลยครับ ที่อยู่ด้วยกันนะ ถ้าคุณจะเลี้ยงสัตว์นะครับ คุณต้องรับให้ได้นะ ว่าอึเหม็นแน่นะครับ มีกลิ่นอึแน่นอน อยู่ที่ว่าคุณจะควบคุมยังไงนะครับ อย่างสองก้อนเงินก้อนทองเนี่ย เลี้ยงในระบบห้องนะ ห้องก็ปิดนะครับ ตลอด ถ้าไม่ให้เขาอึตอนเช้าเนี่ย รับประกันเลยครับ เปิดห้องมาในกลิ่นลืมเลย นะ เละไปหมดเลย นี่คือการแก้ปัญหาของผมนะ คือการให้เขาอึ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ในการแช่น้ำตอนเช้าเนี่ย แล้วเขาจะอึน้อยลงนะครับ หรืออาจไม่อึเลยนะ ในหนึ่งวันนะครับ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นรบกวนนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากแบบว่า ไม่ให้เขาอึเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะ แล้วอย่างนั้นคุณต้องเลี้ยงตุ๊กตาแล้วครับ ตุ๊กตาอะไรเงี้ย หรือก็ ดูจาก คลิปเอาก็ได้นะ เนี่ย ดูสองก้อนเงินก้อนทองแทนก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากเลี้ยงนะครับ แต่เลี้ยงไม่ได้ก็ มาดูก้อนเงินก้อนทองกันดีกว่านะครับ หรือถ้าใครเลี้ยงแล้วไม่สามารถดูแลได้เนี่ยก็ ถ้ามีคนรับไปเลี้ยงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ จะปล่อยน้องไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ใช่เต่าธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่สปีชีส์ของไทยนะครับผม เป็นเต่านอกเนาะ แต่ตอนนี้เป็นลูกเพาะในไทยนะครับ ก็ควรจะหาผู้รับไปเลี้ยงต่อนะ ถ้าคุณเลี้ยงไม่ไหวนะครับ โอ้โอ้ขากระตุกขากระตุก เอาเป็นไรนะ เจ้าเป็นหยัง เจ้าเป็นหยังก้อนเงิน อ๋อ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  เป็นหยังกันนี่ ก็โอเคครับ สำหรับการเตรียมตัวของผมนะ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเยอะนะ เพราะว่าอากาศก็ ยังมีแดดอยู่นะครับ ถ้ามีแดดเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่ ถ้าไม่มีแดดเนี่ยก็ต้องเน้นไฟนะครับ พวกไฟเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อก้อนเงิน โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะพาน้องเข้าตู้แล้วนะครับ ไปกินอาหารนะ ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เป็นกำลังใจให้กับ ก้อนเงินผู้ดุกดิก และก้อนทองนะครับ ตัวใหญ่ของเราที่อื้อออกมาแตกกระจายน้ำขุ่นนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย